ยักษ์ ไหนๆเราก็เป็นแฟนปลอมๆกันแล้วอะ ขออะไรอย่างได้ปะ
ขออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า หมอจะขอเราแต่งงาน
ไม่ใช่เว้ย เร็วไปปะ คือ เราอยากชวนยักษ์ไปฉีดวัคซีนตัวหนึ่งอะ
วัคซีนอะไรอ่ะ
วัคซีน HPV
เฮ้ย แต่ตัวนั้นมันไว้ป้องกันมะเร็งปากมดลูกของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เกี่ยวอะไรกับเราวะ
เกี่ยวดิพอเชื้อไวรัส HPV นะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดการติดเชื้อเนื้อเยื่อบุผิวอะซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็ ตรงนี้ด้วยอะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ชายก็ต้องฉีดนะครับคุณยอยักษ์
นี่ หมอกลัวโรคติดต่อทางนั้นหรือเปล่าวะ เราสัญญาว่า เราจะใช้ไอ้นี่ ทุกครั้ง แล้วว่า เราไปก่อนดีกว่า
เดี๋ยว รู้ป่ะเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ยมันช่วยป้องกันเชื้อไม่ได้นะเว้ย แค่เราสัมผัสตรงเนี้ย
ฮะ
หรือว่าตรงเนี้ย
ฮะ
ก็มีโอกาสติดเชื้อได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอะ วัคซีนต่างหากที่จะช่วยป้องกันเชื้อได้นะครับ ไปด้วยกันนะ นะ นะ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 
พอแล้วพอแล้วไปก็ได้
น่ารักที่สุดในโลกเลยครับคุณหมายักษ์ <laughs> ขอบคุณนะที่ทำเพื่อเราอะ
ลำดับต่อไปคุณยอยักษ์เผด็จศึกค่ะ คุณยอยักษ์อยู่ไหมคะ
จะไปไหนครับ คุณยอยักษ์
คุณยอยักษ์เชิญข้างในเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ
ทนหน่อยนะยักษ์แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
คุณยอยักษ์นี่เท่สุดๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องชกมวยนะคะ
ทำไมเหรอครับ
ก็ผู้ชายที่มาฉีดวัคซีน HPV อะค่ะ แสดงว่าเขาน่าจะแคร์แล้วก็น่าจะรักคู่นอนของเขามากๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมฉีดให้ครบ3เข็มนะคะ
ขอบคุณนะ ที่ยอมมาฉีดอะ
แค่นี้เอง จิ๊บจิ๊บ หมอ จองเข็มต่อไปให้เราได้เลยนะ
ทีอย่างเงี้ยมาทำเป็นปากเก่งนะ
ทำไม เราเป็นนักมวยนะเว้ยโดนต่อยเจ็บกว่านี้อีก